แม่น
แม่เลขตัวนี้ถ้าความคิดแม่แม่มั่นใจบนหรือล่าง
จักแม่บ่มั่นใจดิแต่ว่า
เฮือให้น้ำ
บนล่าง
ปกติก็สิเออก็สิน้ำหนักเท่ากัน
หนักเท่ากัน
ต่อกันครับ
แม่ก็ซื้อให้มันให้มันซื้อไปซื้อใต้ดินแม่ก็สิซื้อบนล่างเลยเพราะว่าเพิ่นบอกว่าบนล่างจักสิอันใดนะ
อืม ครับ
อ๋อเพิ่นบอกว่า
คำ
เพิ่นเน้นนำ
ให้ป้าไปซื้อเพิ่น
ผม
เออเลขบ่ได้กลับเพิ่นว่าฟ้าวไปซื้อเลขบ่ได้กลับบนล่างเพิ่นว่าซ้ำ
วางได้ก็แม่
โอ
นี่
อื้
ของวันนี้นะครับเพิ่นบ
ม
เออดีบ่ดีมาเทั้งบน
อก
ดีบ่ดีมาทั้งบนทั้ง
เทั้งล่าง
เพิ่นฝัน
ล่างดิเนี่ย
แม่น
ตะตองวด
เนาะ
คืองวดนั่นเห็นบ่
โอ้ครับ
เจ้าบ่ได้มานำข่อย
เออ
โอ
เพิ่นฝันตะตอ้งวด
อืม
มันตัวเดียวกันมันออกทั้งบนทั้งล่างก็เปลี่ยนได้ไหม
แม่น เออบ่บ่ได้ย้ำว่าเลขงวดนี้มันสิออกอันนี้เพิ่นว่าฟ้าวไปซื้อเลขอันบ่ได้กลับบนล่างเว้าซ้ำนี่
เคยมีอยู่ได้เลขออกตัวเดียวบนล่าง
นั่น
อืม
ฟ้าวไป
อืม
โอ้บอกครับบอกแน่นะครับ
ซื้อเด้อเลขงวดนี้บ่ได้กลับอืมบนล่างเว้าซ้ำนี่ล่ะแม่ก็สิไปซื้อบนล่างคือจังอัน
เพิ่นว่าอะไร
สิบห้าห้าสิบเอ็ดจังซี่เด้อ
ครับ
ไปเฮ็ดไว้รถแล้วเนาะ
ตัวเดียวเออ
ถ้าเทียมันโอ้เขาสิหาได้บ่ล่ะเขาเจ้าบ่ไปซื้อหมดแล้วบ่ปานนี้
หมดแล้วเลขลอตเตอรี่นะ
เฮาปล่อยลงแต่ตองวดพุ่นแต่ว่าผู้มักก็ซื้อผู้บ่มัก
เขาปล่อยคลิปลงไปเขาเจ้าก็บ่นั่นแล้วบ่
ครับ
อยู่ธกสย่างอยู่ในหมู่บ้าน
ที่แรกเพิ่นก็อาจสิบ่ทันได้มั่นใจคักคันมาฟังมื้อนี้ฟังคลิปที่สองมื้อนี้ที่ว่าได้
เป็นวิธีเดียวกันกับงวดหาหนึ่งเลย
ลูกน้อยพร้อมนี่ติเขาเจ้าสิไปเอาก้อนเฮาดิบัดที่นี่
โอ้แสดงว่า ชีวิตเนี่ยยังเป็นมาตร
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้พ่อเฮงกับพาพี่น้องเดินทางมาตามโค้งสุดท้ายของแม่หมอนะครับคลิปแรกเพิ่นให้ไว้คือเลขหางเดียวนะครับแล้วก็มีเลขเสือเพิ่นคือสามสิบนะครับกับเลขสิบเอ็ดงวดนี้นะครับผมมาตามโค้งสุดท้ายเพิ่นกับฝันแล้วเพิ่นฝันดีพร้อมนะครับฝันแล้วก็ได้เลขหางเดียวบ่ให้กลับพร้อมนะครับจะเป็นตัวใดไปติดตามมารับชมมารับฟังพร้อมกันเลยครับความฝันเพิ่นว่า
มา บ่แม่นเฮามาแต่หลายมื้อแล้วบ่ลุงสิมาตามแม่หมอ
จำมือบ่ได้หรอเด้
ที่
หลาย
ประมาณ
แรก
มื้อแล้วเด้ประมาณวันที่
มาที่ ที่เจ็ดที่แปด
ที่เจ็ดคือที่แปดวะ
ที่คลิปแรกนนทิยาลงไปแม่หมอฝันว่ามีคนบอกว่าฟ้าวไปซื้อเอาเลขบ่ได้กลับให้ฟ้าวไปซื้อเอาเลขบ่ได้กลับคือสิบเอ็ดเนาะลุง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
อืม
แต่ว่าไอ้ที่ศูนย์ศูนย์อยู่เสือแม่หมอน่ะนนทิยาเว้าเออศูนย์สามหรือสามศูนย์
ศูนย์สาม สามศูนย์
สามศูนย์
สามศูนย์สามศูนย์
เออสามศูนย์เนาะยศเสียเนาะ
อืม
เว้าผิดสามศูนย์อยู่เสือเพิ่นนั่นเว้าซื่อๆตัวแดง
พ่อไปเบิ่งคลิปจังเห็นเลขสามศูนย์ได้เนี่ย
เนาะ
คือ
แม่น
อยู่เสือ
พอสังเกตผู้นุ่งก็ดีเนาะโอ้ยนุ่งจังไหนจังอยากนุ่งเห็นหอยอยู่จังไหนจังไปแก้บ่เคยปกติก็สินุ่งแต่เสื้อจังซี่
ครับ ผมเคยได้เด้
บ่แม่นปู่เพิ่นเฮ็ดให้แม่อยากนุ่งเสื้อตัวนั้นบ่คะเสื้อตัวนั้นมันเป็นเลขสามศูนย์อยู่นะ
มองได้หลายมุมอาจอาจจะเป็นจั่งสั้นก็ได้
อืม
แต่ว่าเพิ่นมีคนมาบอกในฝันน่ะให้ไปฟ้าวไปซื้อเอาเลขบ่ได้กลับคือสิบเอ็ด
อืม
ตัวเดียวโคโลมื้อนี้ก็เลยพากันมาแม่ค่ะแม่
เลขบ่ได้กลับ อืม
มาตามโค้งสุดท้ายแม่ไปซื้อไว้แล้วแม่ฝันดีบ่
ว่า ว่าโค้งสุดท้ายก็จะ
ฝันว่าฝันว่าได้ลูกน้อย ลูกน้อยผู้หญิง
ฮะ
เอ้า
หูหูแม่เลยว่า
อืม
สิเอานอนไว้จังได๋คือย่านยุงกัดแท้ว่าซั่นนะเอานอน
อืม
อืม
ไว้ยุงแล้วบ่กัดหูหลายเล็กน้อยคนนั้น
อ๋อ
มันเลยคืองวดอันแม่ได้มาหาหนึ่งที่แม่ไปซื้อ
ค่ะ
เลยฝันคือกันสิบ่เข้าอยู่ติหึคือเป็นดีใจฮุบๆอยู่
นั่น
เด็กน้อยเด็กน้อยนี่เด็กน้อยเขาเจ้าเอามาให้หรือไปเอาหรือ
เด็กน้อยเจ้าของได้จักมาแต่ไสหันเป็นลูกเจ้าของอ้อกคือจังแม่นคือจังได้ลูกน้อยจังสิล่ะได้บ่มันมีผู้มาเอามาให้แต่ว่าหันได้ลูกน้อยคืองวดเลขสิบหาหนึ่งนั่น
จักไม่ห องเป็นลูก อืม
ซื้อหาหนึ่งแล้วก็ฝันว่าได้ลูกน้อยคือกัน
งวดนั้นมันก็ออก
ก็ออกหา
เก้าห้าหนึ่งเนาะแม่เนาะ
แม่นหาหนึ่ง
บัดงวดนี้ซื้อเลขไว้มีแต่สิบเอ็ดแม่
มีแต่ซื้อแม่ซื้อสิบเอ็ดอย่างเดียวเลย
อืมครับ
ง่ายแท้บ่
อืม
สิบเอ็ดเรียนง่ายนะครับ
สิบเอ็ดซื้อๆนี่แฮะ
ซื้อซื้อไว้แล้วกับฝันว่าได้ลูกน้อย
ได้ลูกน้อยนะ
ฝันแต่มื้อใดแม่
มันขึ้นบ้านนี่ ฝันว่าได้ลูกน้อย
เนี่ย สำนัดกันไว้อีกดิเนี่ย
อืม
<laughs> ขันมาก่อนเราก็บ่ฝัน
ขันมาเร็วกว่านี้ก็บ่ฝัน
อืม
สวยๆคือเก่าสัมแม่โอ้ยคิดยากสิเอาไปนอนไว้ไสคือว่ามีมุงว่าซั่นความในใน
อืม ย่านยุงกัดเตี้ย
ย่านยุงกัด ฮอดบ่ไห้ฮอดบ่ฮ้องน้อยๆนั่นหูหลาย
อืม
งวดนั่นก็ซื้อ ซื้อไว้แล้ว งวดนั่นที่แม่ได้เลข
อืม
หาหนึ่งแม่ซื้อไว้แล้ว
ก็ฝันว่าได้ลูกน้อย
แม่ก็ฝันว่าได้ลูกน้อยฝันลิทธิเก่าเลยคือเลขเข่าเลยเลขเลขบ่ได้
แม่นออกออกเลยเออเต็มเต็มเลยหาหนึ่งเลย
เลขบ่เลขบ่ได้ออกสี่หนึ่ง
งวดนั้นแม่ก็ซื้อหาหนึ่งหนึ่งหาเท่านี้ล่างบนแค่นี้จนว่าผู้ขายว่าเอาคือมั่นใจแท้มั่นใจสันดอก
อืม
หาหนึ่งอย่างเดียวเลยงวดนั้นก็ดี แต่ว่าใหญ่โตจักโตสิบ่หาหนึ่งหนึ่งหาอืม
ห้า หาหนึ่งรู้สึกว่ารู้สึกว่างวดนั้นเป็นเลขธูปเนาะแม่เนาะ
แม่นเป็นเลขถูก
แม่เอาเลขธูป อ่าไปจุดธูปไหว้ครูปีละหนึ่งครั้ง
อืม
ได้เลขหนึ่งหาหนึ่งมาแล้วแม่ก็เลยมาซื้อ
แม่น
ซื้อแล้วก็ฝันว่าได้ลูกน้อย
ได้ลูกหน่อย
เลขมันบ่ได้ออกหนึ่งสี่มันออกหาหนึ่ง
มันออกหาหนึ่งแม่
แสดงว่าเลขเขาแล้วที่สนามฝันคือเก่า
แม่นฝันคือเก่า
ฝันละทีเก้าเลยดิเนี่ย
ฝันละทีเก่าเลย
เออละทีเก้าแล้วครับ
ซื้อเลขแล้วมาฝันละทีเก่าว่าได้ลูกหน่อยอันนี้ก็ได้ลูกหน่อยคือกัน
อืม
แม่ว่ารักไปซื้อเพิ่มไว้ละติสนะ
บ่ว่าทันได้ซื้อ
มีแต่เท่านี้มันบ่ไปซื้อไว้แต่สิบเอ็ดนี่บ่
แม่นมิแต่ สิบเอ็ดขอรอนี่อยู่ในกระเป๋านี่อยู่อยู่ใต้รถนี่บ่เอานี้ไปใส่เลย
อืม เอา เอาลงครับนะพอเนาะ
คนที่เพิ่นมาบอกว่าให้ฟ้าวไปซื้อเอาซื้อเอาหลายๆเลขบ่ได้กลับนี่ก็บ่มาบอกอีกแม่นบ่แม่บ่มาย้ำ
บ่บ่มาบอกอีก
อืม
อีกเลย
บ่ว่ามาย้ำดอกกันมาบอกแล้ว
บ่มาอีกเลย
แสดงว่าอยู่แล้วนี่นะ
แม่น
ครับ
พี่น้องเอ
คือกันกับเอ้อคือกันกับงวดหาสามบอกแล้วก็แล้วไปเลยว่ามาย้ำจนว่าแม่ลืมเนาะ
ย งวดหาสามเพิ่นก็ว่า
นิดอิ่มซิมไปเลย
แม่นมิดอิ่มซิมไปเลยเรียก
งวดนั้นเพิ่นวางได้ก็แม่งวดหาสาม
เรียกงวดนี้มันสิออกหาสามเปล่าไปซื้อเว้าซ้ำนี่ล่ะ
อืม
เปล่าไปซื้อเด้อหมอโบกับอันพนักงานขี้เนี่ยเขาซื้อแล้วซื้ออีหลีหมอโบกับพนักงานขี้ถือคือกัน
อืม
ปานว่าเพิ่นรู้ว่าผู้นั้นซื้อ
อืม
แม่น
ไว้แล้ว
เพิ่นอยากให้ได้คักเนาะ
อืมแต่ว่ามือมือขึ้นที่ฝันอันว่าได้ลูกน้อยนั่นเด็กๆนั่นแม่ฝันว่าผู้ชายมายางบอกอยู่นี่อันนี้บ่ได้บอกเลขเด้
ครับ อืม
มาห้องบอกแม่มีคนไปลักปลาอยู่หนองบัวเด้อว่าซั่นคนสามคนว่าซั่นเสียงผู้ชายเสียงผู้ชายไว้ไว้ก็สิเฒ่าแล้วล่ะเฒ่าคักแล้วล่ะ
ค่ะ
มีคนไปลักปลาอยู่หนองบัวเด้อคนสามคนเดี๋ยวนี้เขากำลังเอาปลา ตื่นมื้อเช้ามาพยาบาลประกาศว่าคนไปลักปลาอยู่หนองบัวคักบ่
เอา
เอา
คือว่าแม่นแท้
เออแม่เลยว่าอ้าคือว่ามาบอกเลขนี่มาแม่นแหละ
เออ หมอมีเส้นเลย
เปิดหัวกระจายข่าวขึ้นเนาะ อันเมื่อคืนนี่มีคนไปลักใส่อั่นเบ็ดอยู่หนองอันบัวเฮาเด้อว่าซั่นว่าคนสามคนว่าซั่นพยาบาลว่าถ้าเจ้าฮู้จักคนอยู่แต่ว่าสิเอาอีกเห็นไปอีกบาทรุ่นให้เจ้าสิปรับ
อื ม
อืม
ก็เลยว่าปี๊เมื่อคืนมีคนมาย่างบอกอยู่ข้างเฮียนว่าคนไปลักปลาอยู่หนองบัว
กะลักอีหลี
เออก็ลักอีหลี
ฝันแม่นแท้เนาะ
หรือแม่นเจ้าภูมิเจ้าที่เพิ่นว่าเพิ่นก็อยากบอกอยู่แต่ว่าทันได้ฮอดยามสิให้ยามสิได้เพิ่นก็เลยบ่บอก
ฝันแม่น จ้ะบาทนี้ละบาทนี้ละสิบเอ็ดนี่ละ
เอาบัดนี้เนาะ
เออดีใจหุ่มๆอยู่
บัดสิบเอ็ดนี่เนาะ
หางเดียวโคโลพี่
โอ้ยมักคักๆนะครับ
อืม
น้องซื้อเอาเด้อบ่ได้กลับ
ดีใจเออบนเพิ่นว่าฟ้าวไปซื้อเลขบ่ได้กลับบนล่างเว้าซ้ำนี่ล่ะ
บนล่างมันบ่แม่ แม่เราว่าเราซื้อไว้แล้วสิบเอ็ดหางเดียวซื้อแล้วก็ฝันว่าได้ลูกน้อย งวดนั่นหาหนึ่งหางเดียวแบบฤทธิเดียวกันซื้อไว้แล้วก็ฝันว่าได้ลูกน้อยเลขก็ออกหาหนึ่งตรงๆนะคะงวดนี้สิบเอ็ดบ่ได้กลับพี่น้องฟ้าวนะคะฟ้าวหาซื้อคิดว่าเลขบ่ดังว่าน่าจะซื้อได้นะคะ แม่นบ่ลุง
บ่อันแน่นอน
ตามกระแสเลย
ไปหาไสก็ได้เดี๋ยวนี้ของเฮานี่สิแม่น
อืมนะครับ
แม่เลขตัวนี้ถ้าความคิดแม่แม่มั่นใจบนหรือล่าง
จักแม่บ่มั่นใจดิแต่ว่า
คือให้น้ำหนัก
บนราง
ปกติก็สิเออก็สิน้ำหนักเท่ากัน
เท่ากัน
ต่อกันนะครับ
แม่ก็ซื้อให้มัน ให้มันซื้อไปซื้อใต้ดินแม่ก็สิซื้อบนล่างเลยเพราะว่าเพิ่นบอกว่าบนล่างจักสิอันใดนะ
อืม ครับ
อ๋อเพิ่นบอกว่า
คำ
เพิ่นเน้นนำ
ให้ป้าเอาไปซื้อเพิ่น
ผม
เออเลขบ่ได้กลับเพิ่นว่าฟ้าวไปซื้อเลขบ่ได้กลับบนล่างเพิ่นว่าซ้ำ
วางได้ก็แม่
โอ
นี่
อื้
ของวันนี้นะครับเพิ่นบ
ม
เออดีบ่ดีมาทั้งบน
อก
ดีบ่ดีมาทั้งบนทั้ง
ทั้งล่าง
เพิ่นฝัน
ล่างเด้เนี่ย
แม่น
แตะตองวด
เนาะ
คืองวดนั่นเห็นบ่
โอ้ครับ
เจ้าบ่ได้มานำข่อย
เออ
โอ
เพิ่นฝันแตะตอ้งวด
อืม
มันตัวเดียวกันมันออกทั้งบนทั้งล่างก็เปลี่ยนได้ไหม
แม่น เออบ่บ่ได้ย้ำว่าเลขงวดนี้มันสิออกอันนี้เพิ่นว่าฟ้าวไปซื้อเลขอันบ่ได้กลับบนล่างเว้าซ้ำนี่
เคยมีอยู่ได้เลขออกตัวเดียวบนล่าง
นั่น
อืมครับ
ฟ้าวไปซื้อเด้
อืม
โอ้บอกครับของแน่นะครับ
อเลขงวดนี้บ่ได้กลับบนล่างเว้าซ้ำนี่ล่ะแม่ก็สิไปซื้อบนล่างคือจังอัน
เพิ่นว่าอะไร
สิบห้าห้าสิบเอ็ดจังซี่ตัว
ครับ
ไปเฮ็ดไว้รถแล้วเนาะ
ตัวเดียวเออ
ถ้าเทียมันโอ้เขาสิหาได้บ่ล่ะเขาเจ้าบ่ไปซื้อหมดแล้วบ่ปานนี้
หมดแล้วเลขลอตเตอรี่นะ
เขาปล่อยลงแต่ตองวดพุ่นแต่ว่าผู้มักก็ซื้อผู้บ่มัก
เขาปล่อยคลิปลงไปเขาเจ้าก็บ่อันนั้นแล้วบ่
ครับ
อยู่ธกสย่างอยู่เด้หมู่บ้าน
ที่แรกเพิ่นก็อาจสิบ่ทันได้มั่นใจคักคันมาฟังมื้อนี้ฟังคลิปที่สองมื้อนี้ที่ว่าได้
เป็นฤทธิเดียวกันกับงวดหาหนึ่งเลย
ลูกน้อยพร้อมนี่ที่เขาเจ้าสิไปเอาก้อนเฮาดิบัดที่นี่
โอ้แสดงว่า ชีวิตเนี่ยยังเป็นมาตรโครงเก่าโครงแรกบ่ครับ
คลิปแรก
คลิปแรก
โอ้ก็ยังตัวเก่าตัวเดิมอีก
ตัวเดิม
ตัวเก่าตัวเดิม
ตัวเดิม
โอ้ครับ
หมู่ข่อยอยากรู้ว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นฝันดีบ่ก็เลยมา
อืมเพิ่นฝันดีบ่ก็
อืม
ตาม
เลยมา
ฟัน
ครับ
ถามโค้ง
ได้เออฟันได้
หมอรวยบ่ได้
สุดท้าย
ลูกเนาะ
มานำหมู่นะครับคลิปแรก
บ่ได้มาบ่รวยบ่ได้มา
ครับ
หมอรวยบ่ได้มา
มื้อนั้นพากันมาซาวซื่อๆว่าเพิ่นสิฝันหรือบ่ฝันมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันแล้วจัก
ก็เลยสงสัยครับ อืม
ก็เช้ามาคืองวดนี้ล่ะ
สิแม่นบ่แม่น
เด้
งวดนี้ก็เช้ามาเห็นบ่คั่นน่ะ
ครับผม
พากันเช้ามาซื่อ
เพิ่นว่าเพิ่นฝันจักสิแม่นบ่แม่นมีคนมาบอกว่าฟ้าวไปซื้อเด้อเลขบ่ได้กลับซื้อบนซื้อล่างเลขสิบเอ็ด
อืมครับ
หางเดียว บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้วมื้อที่มาน่ะเพิ่นซื้อมาแล้วก็เลยมาตามว่าเพิ่นจะฝันบ่ซื้อมาแล้ว
เจ้าของก็มั่นใจอยู่ดิ ซื้อเลขสิบเอ็ดมาเป็นใจดีหุ่มๆอยู่
ๆอืม
อืมใจดีใจงามเนาะครับ
แม่นเป็นใจดีคือหยังนี่เออ
คือถึงเลขเนี่ย คือถึงเลขผมก็ไม่เคยเป็นนี่เลย
อืม งวดหาหนึ่งคือกันเด้จนว่าผู้ขายว่าโอ้ยซื้อเลขแมวท่านเออซ้ำนี่ล่ะให้มันสิถูกซั่นเนาะ
นี่เด้อพี่น้องหางเดียว
ออกไปข้างนอกนี่ไปฮอดห้วยเม็กจอดให้ได้เด้อรถเอ้ย
คนทุนหน่อยนี่ห้ามพลาดเลยเด้อพี่น้องห้ามพลาดเลยคน
ครับแม่นนะครับผม
อยู่ธกสยังอยู่ดิ
ทุนหน่อยบ่ได้กลับหางเดียวโคโล
แม่นบ่
แม่นหมู่บ้านนี่ยังยังอยู่
บนล่างนะคะ
โอ้สิเปียวมื้อนี้ล่ะครับ
เห็นอยู่ ไปจอบไปเบิ่งหมู่บ้าน
อ้าวโชคให้
ไปไปเฮ้า
เขาออกไปกดไป้แวะกดเงิน
หมานเด อ
ครับ
เอฟ ซี โศกหมานกันในทางของแม่หมองวดแรกของปีนี้นะคะ
โชคๆกันมานะครับเด้อ
ปีหกเจ็ดนี่เฮงเฮงปังปัง